แหมก่อนเกมรอบรองชนะเลิศในคาราบาวคัพจะจบลงไปเนี่ยแฟนบอลทั้งสองทีมยังพูดติดตลกอยู่เลยว่าถ้าคู่ชิงชนะเลิศเป็นฟูแล่มกับมิดเดิลสโบเนี่ยคงจะฮาไม่น้อยแต่สรุปสุดท้ายคู่ชิงในฝันก็มาตามนัดลิเวอร์พูลปะทะเชลซีก่อนที่จะถึงรอบชิงชนะเลิศมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปแต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมดีใจด้วยนะจ๊ะทั้งสองทีมหลังจากที่นัดแรกแพ้มาก่อนเล่นเอาแฟนบอลใจคอไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แต่เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทีมสิงห์บลูเชลซีก็ไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่สองแถมยังเอาคืนแบบทบต้นทบดอกไล่ถล่มมิดเดิลสโบไปยับเยินหกประตูต่อหนึ่งถึงขนาดแฟนบอลที่ไทยสามารถปิดไฟนอนได้เลยตั้งแต่ครึ่งแรกเพราะนำห่างถึงสี่ประตูต่อศูนย์โอ้โหช่วงนี้เพื่อนรักเนี่ยโหดจริงๆเลยทิ้งกันซะแล้วโดยที่เพื่อนรักแดนใต้ของแมนยูได้ประตูจากโคพาเมอร์ที่ยิงคนเดียวสองลูกรวมไปถึงประตูจากอักเซลดีซาซี่เอนโซเฟร์นันเดสและโนนี่มาดูเอเก้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพได้สำเร็จ เกือบไปเหมือนกันนะเกมแรกเนี่ยแพ้ไปก่อนโอ้โหเด็กสิงห์บลูเนี่ยใจคอหล่นลงไปตะตุ่มเลยแต่สรุปสุดท้ายกลับมาเล่นในบ้านตัวเองถล่มไปซะยับเลย เฉียบเพื่อนหลังจากนี้เด็กสิงห์บลูเชลซีก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยประสบการณ์ของเมาริซิโอโปเชติโนรวมไปถึงเตียโกซิลวาที่เคยผ่านนัดชิงชนะเลิศในฟุตบอลถ้วยใหญ่ๆมาแล้วจะช่วยนักเตะรุ่นน้องในทีมได้มากน้อยขนาดไหนก็หวังว่าเพื่อนรักแดนใต้จะคว้าแชมป์มาได้นะจ๊ะและเมื่อคืนที่ผ่านมาแฟนบอลของทีมอื่นๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่ชิงในฝันต้องมาแล้วแบบนี้และหงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่ทำให้เดอะคอปต้องผิดหวังแต่อาจจะมีเสียวสันหลังช่วงท้ายเกมอยู่บ้างทั้งที่ขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่สิบเอ็ดจากหลุยส์ดีอาร์ตซึ่งหลังจากนั้นหงแดงก็พยายามบุกเข้าใส่จะเอาประตูที่สองให้ได้แต่มันก็ไม่มาสักที เป็นไงเด็กหงเมื่อคืนลุ้นเหมือนกันเนาะก็เลยทำให้ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายฟูแล่มไล่ตามตีเสมอจนได้ในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดก่อนที่ลิเวอร์พูลจะโดนโหมบุกเข้าใส่อย่างหนักแต่คู่ชิงในฝันก็มาตามนัดจบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งรวมผลสองนัดลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองเข้าไปชิงคาราบาวคัพกับเชลซีได้สำเร็จแหมเป็นไงเด็กหงช่วงท้ายๆกัดเล็บกันเลยละซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันของหงแดงลิเวอร์พูลตอนนี้พวกเขากำลังคั่วสี่แชมป์อยู่และแชมป์คาราบาวคัพอาจจะเป็นใบเบิกทางที่ดีในการทำให้พวกเขาคว้าสี่แชมป์สำหรับฤดูกาลนี้ก็ได้นะเด็กหงเออก็ไม่แน่เจเกนคล็อปประสบการณ์ก็สูงได้แชมป์มาเยอะนักเตะแกนหลักในทีมก็ได้แชมป์มามากมายนักเตะตัวใหม่ๆก็ฟอร์มดีเพราะฉะนั้นนัดชิงชนะเลิศกับเชลซี มีลุ้นที่หงแดงลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยแชมป์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นสโมสรไหนก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลของหงแดงลิเวอร์พูลและแฟนบอลของสิงห์บลูเชลซีต้องทำตัวให้ว่างเอาไว้นะ ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ได้ลุ้นกันสนุกแน่นอน คู่ชิงในฝัน หงแดงปะทะสิงห์บลู โอ้โห ไม่รู้จะจบยังไง แต่ถ้าใครได้แชมป์ดีใจด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ขอถามล่วงหน้า หนึ่ง เดือนเลยนะว่า นัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ สรุปสุดท้ายแล้วฝั่งไหนจะได้แชมป์ไปครอง ระหว่างสิงห์บลูเชลซี และหงแดงลิเวอร์พูล คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ